ครับคุณหมอครับก็ในนามของบริษัท ยูไนเต็ด ออฟชอร์ เอวิเอชั่น นะครับก็ต้องขอบคุณคุณหมอนะครับที่ได้เสียสละเวลานะครับมาให้ความรู้เกี่ยวกับ เรื่องของ Hearing Compensation นะครับแล้วก็โครงการอนุรักษ์การได้ยินนะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่ดีมากๆนะครับซึ่งทาง พนักงานของเราเองเนี่ยจะนำมาปรับใช้นะครับในชีวิตประจำวันแล้วก็ปรับใช้ในระหว่างที่ ได้ทำงานอยู่ในพื้นที่ของตัวเองด้วยนะครับก็ในเดือนหน้านะครับสิงหากับกันยาเดี๋ยวทางพนักงานของเราเนี่ยจะไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลนะครับก็ ต้องขอฝากคุณหมออีกสักรอบนะครับว่า
ได้ค่ะ
ช่วยช่วยดูแลพนักงานตรงนี้แล้วก็ให้คำปรึกษาเขาในเรื่องของหูตรงนี้ครับ
ค่ะ
ไปอีกรอบหนึ่งนะครับคุณหมอต้องขอบคุณมากๆครับ
ได้เลยได้เลยเป็นเกียรติอย่างยิ่งเช่นเดียวกันค่ะที่ให้มาบรรยายเดี๋ยวเราก็จะช่วยกันดูแลพนักงานเนาะ นอกจากเรื่องหูแล้วยังมีเรื่องอื่นๆเนาะไขมันเบาหวานอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
ครับ
โอเค
<laughs> ใช่ครับ
ค่ะโอเค ได้เดี๋ยวช่วยดูให้ค่ะ
ครับ
จ้ะ
ยังไงต้องขอบคุณคุณหมอมากๆนะครับ
ได้ค่ะเจอกันเดือนหน้า
ครับ
ค่ะ
เจอกันครับผมขอบคุณครับ
อย่าลืมนะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ